สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ คุณครูติ๋วไงเอ่ยคิดถึงกันหรือเปล่า สบายดีไหมคะลูก อยู่บ้านทำอะไรกันบ้างคะ อะไรนะคะน้องเอวา ช่วยคุณแม่ทำงานเหรอคะ สุดยอด น้องคอปเตอร์ล่ะคะทำอะไรนะลูก เก็บของเล่นเหรอ สุดยอด ไอ้หนาวขาทำอะไรอยู่เอ่ย ทานข้าวเองเหรอคะ โอ้โหทำไมเด็กๆห้องคุณครูติ๋วเก่งอย่างนี้เอ่ย น้องพิงค์ทำอะไรนะลูกเสียงแว่วๆ ไปออกกำลังกายเหรอคะ สุดยอด เป็นเด็กดีที่สุดเลย เด็กๆคะวันนี้เรามาเจอกันนะคะ คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สระอิค่ะ เด็กๆเรียนกับคุณครูกุ๋ยมาแล้วใช่ไหมคะว่าสระอิอยู่ตรงไหน และสระอิเป็นสระเสียงสั้นค่ะ ทำไมเราต้องเรียนรู้สระอิ เพราะว่าเราจะนำไปสู่การพูดไงคะลูก เราจะมาพูดกันนะคะว่าออีอีตออีติสออีสิแน่เริ่มสนุกแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้คำประสมสระอินะคะ คุณครูติ๋วจะมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกร้องด้วยนะคะ เด็กๆอยากร้องเพลงกับคุณครูติ๋วหรือยังคะ น้องโลแกนอยากฟังหรือยังคะ อยากฟังแล้วเหรอ เดอะคอปอยากร้องเพลงหรือยังคะ อยากร้องแล้วใช่ไหมล่ะ น้องลิปดารออยู่เลย ไปร้องเพลงกันเลยจ้า ดูสิสระอิ นั้นมีเสียงสั้น วางไว้ด้านบนพยัญชนะ ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเอ่ย ดูสิ ปิติ นิธิ มิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเอ่ย เราไปร้องเพลงกันอีกรอบค่ะ เพื่อเด็กๆจะได้รู้ว่าคำประสมสระอิในเพลงมีคำว่าอะไรบ้าง เตรียมตัวนะคะเด็กๆ ดูสิสระอินั้นมีเสียงสั้น วางไว้ด้านบนพยัญชนะ ดูซิ ปิติ มิทิ นิสิ อินั้นจำกันให้ดีนะเธอ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆนึกออกหรือยังว่ามีคำว่าอะไรบ้าง คำว่าอะไรนะคะน้องต้นเตย ติล่ะคะ ใช่มีค่ะ น้องๆมีตังล่ะคะลูก ซิ ใช่แล้วค่ะ ซออิซิ น้องเทียนคะมีคำว่าอะไรอีกเอ่ย คำว่ามิล่ะคะ ใช่แล้วคำว่ามิก็มีค่ะ กริสตาขามีคำว่าอะไรอีกนะคะลูก ซิ ว้ายถูกต้องเลยค่ะ มีคำว่า นิ ทิ ปิ ติ ใช่ไหมคะ ล้วนแล้วแต่เป็นคำที่ประสมสระอิทั้งนั้นเลย เอาละค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมคะว่าคำประสมสระอิไม่ยากเลย คราวนี้นะคะ คุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปฝึกอ่านออกเสียงคำประสมสระอิกันค่ะ ไปดูสิคะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง ไปกันเลยเด็กๆค่ะ เด็กๆคะเรามาฝึกอ่านออกเสียงคำประสมสระอิกันนะคะ มาเลยค่ะคำที่หนึ่ง ซออิซิ เด็กๆอ่านตามคุณครูติ๋วนะคะ ซออิซิ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะลูก ตออิติ อีกหนึ่งครั้งค่ะ ตออิติ คำต่อไปค่ะ บออิบิ บออิบิ บอก็คือบอใบไม้นั่นเองนะคะลูก คำต่อไปค่ะ มออิมิ อ่านตามคุณครูติ๋วหรือยังคะ มออิมิ เก่งมากเลยค่ะลูก ต่อไปนะคะ ลออิลิ ลออิลิ ต่อไปค่ะลูก ออิอิ อ อิ อิ และยังมีอีกหลายคำนะคะลูก ให้เด็กๆนำพยัญชนะมาผสมกับสระอิแล้วฝึกอ่านนะคะ เด็กๆจะได้เก่งที่สุดเลยไงคะลูก ลูกขาเมื่อสักครู่ลูกได้ฝึกอ่านออกเสียงแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะคุณครูติ๋วจะพาเด็กๆไปฝึกเขียนคำผสมสระอิค่ะ เราจะไปดูว่าสระอิตำแหน่งของเขาอยู่ที่ไหน และเด็กๆเขียนได้หรือเปล่า ไปกันเลยค่ะ ไปฝึกเขียนคำผสมสระอิกัน เด็กๆคะเราจะมาฝึกเขียนสระอิและคำผสมสระอิกันนะคะ เราจะมาดูกันว่าสระอิอยู่ตรงไหนของพยัญชนะ พร้อมหรือยังคะ มาเลยค่ะ คุณครูติ๋วจะเขียนพยัญชนะก่อนนะคะ เอาตัวอะไรดีนะ ตัวกอไก่ก็แล้วกัน กอไก่ เอาละได้กอไก่แล้วค่ะ สระอิอยู่ตรงไหนเอ่ย ข้างบนพยัญชนะใช่ไหมคะ ลากมาข้างหน้า ลากขึ้นข้างบนแล้วลากลงค่ะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะลูก เอาตัวอะไรดีคะ ซอโซ่ดีกว่า ซอ หัวหยักๆนะคะ ลูกลากลง มาข้างหลังลากขึ้นมีหางด้วยนะคะ สระอิอยู่ตรงไหนเอ่ย ข้างบนเหมือนกันค่ะ ลากไปข้างหน้าค่ะลูก ลากขึ้นแล้วโค้งลงค่ะ เห็นไหมคะ อีกหนึ่งตัวค่ะ เพื่อเด็กๆจะได้จำได้นะคะ ตัวทอทหารดีกว่า ดีไหมคะน้องเอวา ทอทหาร สระอิอยู่ตรงไหนนะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ข้างหลังใช่ไหมคะ ไม่ใช่ อยู่ข้างบนนี่เอง ลากไปข้างหน้าค่ะลูก ลากขึ้นข้างบนแล้วลากลง เห็นไหมคะเด็กๆ การเขียนสระอิกับคำผสมสระอิไม่ยากเลย เรามาฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ กอ อิ กิ ซอ อิ ซิ ทอ อิ ทิ เก่งมากเลยค่ะลูก อย่าลืมฝึกอ่านเยอะๆนะคะ คนเก่ง เป็นยังไงบ้างคะลูก ทั้งอ่าน ทั้งฝึกเขียน และก็เรียนรู้คำผสมสระอิใช่ไหมคะ เด็กๆว่าสระอิเขียนง่ายไหมคะ ง่ายไหมคะน้องเค้ก ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ คุณครูติ๋วมีฝากงานนิดนึงค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ฝึกเขียนคำผสมสระอิ ห้าคำพอค่ะลูก ห้าคำพอค่ะ คำที่ประสมสระอินะคะ เขียนในกระดาษ เอ สี่ แล้วส่งมาให้คุณครูติ๋วดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆเขียนถูกหรือเปล่าเอ่ย ซออิซิ ทออิทิ มออิมิ ตออิติ ออิอิ แล้วอย่าลืมฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกเขียนเยอะๆ เด็กๆก็จะเก่งเองค่ะ วันนี้เด็กๆเรียนเต็มอิ่มกับคำผสมสระอิแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูติ๋วมีคลิปสนุกๆมาฝากอีกคลิปหน้านะคะ อย่าเริ่มนะ อย่าเบื่อกันนะ เจอกันอีกนะคะลูก บ๊ายบายจ้า สวัสดีสวยๆค่ะลูก